ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนลพามาตกปลาช่อนเนาะครับเนาะก็จะเป็น ไม้ปลากล้วย คลองน้ำธรรมชาติคือเก่านะครับเนาะ ถ้าตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงแลงเนาะครับเนาะถ้าดวงอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วครับผมแต่ตั้งแต่ก็มารอติดตามรับชมผลงานกันเนาะครับเนาะว่ามันนี้สิมานบ่มานครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เข้าหมายคำแน่ครับผม สำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็จะใช้เป็นรอก Daiwa tatura นะครับเนาะ รอบเบ็ดรอบ แปดจุดหนึ่ง ครับผมสำหรับคันที่ใช้เป็น Alpha Tackle นะครับเนาะ สำหรับเหยื่อที่ใช้มื้อนี้ผมจะใช้เป็น แรตเตอร์นะครับเนาะ แรตเตอร์กระต่ายป่าสีเขียวครับผม เดี๋ยวใดก็มารอติดตามรับชมผลงานกันนะครับเนาะว่ามันนี้สิมานบ่มานครับผม นะครับสำหรับสภาพ อากาศตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วครับผมฟ้าครึมๆแหน่จักหน่อยแต่ก็ถือว่าบรรยากาศดีครับผม เดี๋ยวใดก็มาติดตามรับชมผลงานกันนะครับเนาะว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะนะครับ ครับเดี๋ยวลองตีไม้แรกแทกมันมันก็เนาะครับ สิมีโตบ่ครับ น้ำไหลขึ้นนะครับเนาะเมื่อวานเมื่อก่อนฝนตกครับผม แต่ก็มารอรับชมว่ามันนี้ปลาสิกินบ่ครับหรือว่าปลาจะเขาจับคู่กันเนาะครับเนาะถ้าปลาจับคู่นี่จะบ่ค่อยสนใจเหยื่อนะครับเนาะ เดี๋ยวมาลองรับชมผลงานกัน อืม ไปเรื่อยๆครับ ลองย้ายฟังมาทางนี่บอกเนาะครับเนาะ ฟังทางนี้ก็ หญ้านี่แห้งหมดแล้วครับผมแต่บ่รู้ว่า สิมีโตบ่มีโตเนาะเดี๋ยวผมจะลองตี เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ อืมดูแล้วครับผม มาแล้วปลาช่อนตัวแรกของเรา โอ้สุดจะได้โตเลยครับผม มาแล้ว อยู่ปะเนาะครับก็หญ้าหลายแท้ โอ้ครับ คือมาทั้งแพ้ทั้งหญ้าเลยปะเนี่ย โอ้ใส่สวยครับผม ใส่งามอยู่ครับผมนี่ครับปลาช่อน ปลาช่อนตัวแรกของเราวันนี้ เย็นนี้ครับผม ใส่ก็จะประมาณ นี่ครับผม หกเจ็ดขีดได้ครับผมใส่อ้วนปกเลยครับผมเดี๋ยวผมปลดปลานะครับนะ แล้วถ่ายรูปจะบิดครับผม ครับผมเดี๋ยวเต็มปากเต็มคำ กระต่ายป่าดัตเตอร์สีเขียวสุดยอดครับ ครับผม ผลงานวันนี้สุดยอดแล้วครับเนาะเดี๋ยวผมก็ก็จะปล่อยปลาลงไปเลยนะครับเนาะ ไม่ได้เก็บครับผม สุดยอดครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ นะครับผม ไปลูก โอเค สุดยอดครับ ครับผมสำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเก็บของกลับบ้านแล้วครับผมตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับเนาะ สำหรับผลประกอบการเมื่อนี้ก็ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งนะครับเนาะ ก็ยังมีผลงาน กลับขึ้นไปฝาก เอฟ ซี ฝากทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับเนาะครับ ไว้โอกาสหน้าเราคงจะมาตกปลาเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนล นะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไปครับผม สำหรับมื้อนี้มานาลี ชาแนล ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ